ต้องตีแบตลดความอ้วน
ให้ไปบีนะ
อะ
เอ๊ะ กูเล่นม้านะตอนนี้
วิ่งให้เร็วอุ้ยไม่ต้องเล่นหรอกครัวกูโดนรถนี่ไถเสียลมณ์เฮีย
เอา ผมเขียนในนั้นให้นะ
เล่น
ทหารตีตายทิ้งตายขว้างได้
โดนรถมาไถเสียลมณ์ ไปดูเหอะจัด0 คิวมึงอะรถม้ามึงเอ้ยม้ามึงอะ
มันขี้โกงเกินอะ
กูถึงจะต้องไปถอดรูในดักเกอร์แอคไก่สับเฮีย
อ้าวแล้วพี่ไปใส่อะไรอ่ะ
ใส่รถค่าควบคุมอะไอ้เจ็ดแม่เล่นไปสองตามันโดนรถม้าพวด0
อ๋อ
คิวสองตากูถอดเลยไอ้เฮียกูไม่เล่นแม่งละ
อยู่ยาก
เร็วบีเร็ว ขึ้นเลย ปีนขึ้นให้เร็ว
Our battering ram is preparing to advance.
ไปเข็นใบหนู
The left siege tower is preparing to advance. Our battering ram is advancing.
เขียนยังวะ เฮ้ย โปร่งโล่งสบายวะ แตกหนึ่ง
ลองเข็นแล้ว
The left siege tower is advancing.
กูเปิดประตู เลย
เดินไปเลยดีกว่าไหม
แตกสอง
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินเดินไปไอ้นี่มันเดี๋ยวมันยิงสะพานกั้ง
มาช่วยกูเซล พาจะแตกแล้วเร็ว
เฮ้ยแตกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ วิ่งไปเลยวิ่งไปเร็ว
เอ้า มีทหารเลยนะ
We captured a point. The middle siege tower is preparing to advance.
ตายน่ะตายน่ะ
โอ้โหเฮียอย่างสูงเลยทหารเนี่ย
เป็นฮีโร่ก่อน
เฮ้ยเราอะตาย น่ะ
Siege tower is preparing to advance.
ไม่มีฮีโร่มาเอ้ยมีทหารมา
ทหารนะเนี่ย
ต้องรอมันเล่นโง่อะ
เมื่อไหร่ล่ะ
มาเล่นโง่แล้ว
The middle siege tower is advancing.
เล่นโง่แล้วเล่นโง่แล้ว
ปั่นให้
เอามาเอาฮีโร่มาดิ
ไปไม่ถึงเลยมีติดแม่งเนี่ยกระโดดข้ามไม่ได้เลย
อืม
เพื่อนซัดอยู่
Right siege tower is advancing.
เพื่อนอะเข้าไปถึงแล้วนะเมื่อกี้แต่ไม่เอา
ตาย
ตาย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  ทางกูถอยก่อนครับ ทางกูเจ็บ
ไปเอาทหารก่อนได้ไหม
มายึดละ
อ้าว ไวจัด
มาไปเลย
ตีได้กั้ง
ตายซ้ายสัตว์ นี่ไงล่ะกระเด็นไปดิ เข้าไหมจะเข้าไหม
เดี๋ยวเอาไหมน่ะ
จะเข้าไหม
โดนมันหนีไปละ
เข้าโดนเข้ามาโดนทีกูอะดักแม่งก่อนอะ
ผมเลือดทหารก่อน
กูได้บีจัด ว้าย
Our team has captured point B.
ไปเฟี้ยงเฟี้ยงหอกเฟี้ยงหอกเฟี้ยงหอกนะเฟี้ยงหอกนะ
โดดหลบ
กูบอกว่าเฟี้ยงหอกนะ
เลยกูเพียง
อ๋อเฟี้ยงหอกเลเวลแรกกระจอกเฟี้ยงหอกกระจอก
โดดโดด
The left siege tower is advancing.
ตายเป็นโขง
ทุบแม่งไปดิ
อุ้ยไม่กระจอกแล้วตรงเนี้ย
เอ้ยก้างถอยก่อนก้างถอยก่อน
กูลงมาข้างล่างนี่แล้ว
เพื่อนไม่มีนะเพื่อนไม่มีนะเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหยินเพื่อนโดน
กูจะไปเอาเอเนี่ยไปปะเนี่ย
The right siege tower has reached the wall.
เหยินเพื่อน โดนเหยิน
เห็นแล้วกูเข้าไปไม่ได้เพื่อนจี
กูจีนะกูจีนะถอยก่อนกูจีถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เออ
ถอยก่อน
อุ้ยอุ้ย เอได้ อุ้ยเฮียกี่กองวะเนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ยไหวเหรอเฮีย
ไม่ไหวดิ
เออ อุ้ยโดนทีบอีก โอ้โดนทีบอีกสอง
ถอยถอยถอยหนีเลยหนีเลยหนีเลย
โอ้กูตาย
กดอาหารล่อ
โดนอัดก๊อปปี้อยู่เนี่ยตาย
ตีมัน จะตีเออไอ้สัตว์นี่เอาเต็ม
สวยสวยสวยจีสวยจีสวย
ก็ไปละ
ได้อะไรเลยกู
เพื่อนมาช่วยแล้วน่ะ
ไอ้สัตว์โอ้โหไอ้สัตว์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 ใจเย็นไอ้เหี้ย เออตาย
มีใครวิ่งเข้าซีเลยไหม เป็นแบบเร็วจัด
มึงดูกูขี่ม้าเข้าไปนะเดี๋ยวดูนะจังหวะนี้นะ
เอางั้นเลยเหรอเท่ๆเลยเหรอ
เออ
แบบ
ฮีฮ่าฮ่าฮีฮ่าฮ่าเข้าไปเลย
ช็อตอัศวินปะ
เอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อัศวินพัด
ไอ้สัตว์กูเกิดมึงใจเย็นดิ
Middle siege tower is advancing.
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
คุยไม่ได้ตัว
เรียบร้อย อัศวินพระเตี่ยว
ทุเรศไอ้เหี้ยมึงมาเกิดหน้าประตูแล้วมันเอาม้ามาดักไว้หน้าประตู
เรียบร้อย
ทุเรศเลยอ่ะเนี่ย
อัศวินพระเตี่ยว
บอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้วไม่ฟัง
เตี๋ยว
ไม่มันให้เกิดอย่างนี้มันเกิดมาปุ๊บแบบไอ้เหี้ยมึงเอาทหารมาอยู่หน้าประตูเลยแล้วทหารกูเกิดปุ๊บตายหมดเลย
ทำไม มันกำลังบูกันอยู่มึงก็เลือกจุดเกิดจุดอื่นดี
มันมีจุดเดียวหน้าประตูอ่ะ
ใครจะลง
โอ้โหโคตรเหี้ยเลยหมดเลยทหารกู
ใครจะลงเพื่อนหน่อย
คุย
เอาใจเย็นหนู
The middle siege tower is
อัศวิน
หัวร้อนเลยไหม
advancing.
พระเตี่ยว
กูบอกแล้วอย่าเล่นไอ้สัตว์
อัศวินพระเตี่ยวหัวร้อน
กูถึงก็ถอดรูนอ่ะกูบอกแล้วแหละไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เกิดดีๆมีตั้งเยอะไอ้สัตว์ไม่เกิด
รถม้ามาแล้วนะ
ตาย กูเตือนมึงแล้วไง กูล่อเขาเรียกกูล่อ
แล้ว
ไปสลายไป
เอาดี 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 เอาดี
มีใครอยู่พยาบาลบ้างเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยหลุบเข้ามาเลยลุนเข้ามาอยู่เนี่ย เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาไม่ตกดิเอาไม่ตกดิตกตก
อีกแล้ว
ตก เจอกูไอ้สัตว์
หลายขั้น ขึ้นไปอีกแล้ว
เฮ้ยผมตาย สวยเพื่อนยูซี เจอพลังการลุม
เฮ้ยเรามาไม่คันหนึ่งก้าง
ร่วง
สวย
ไอจีวะ
เพื่อนดิรออะไรอ่ะ
หนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีแล้ว เฮ้ยมันจะมาขึ้นรถไม้อีกก้าง
ตาย
เฮ้ยมันขึ้นได้เฉย
ตกอีกแล้วมั้งนะ
ล่วงอีกแล้วสวย เฮ้ยมันได้อีกแล้วเหรอ
ยัง
ล่วงอีกแล้วตาย
พี่ม้ามันมาอีกกองแล้วตรงนั้นอะ
ไป
ขอทหารแป๊บเถอะ
ตาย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  เหยียนเอาไอ้นี่มา ไวกิ้งเดี๋ยวกูเอาหอก
กองท้ายแล้วไวกิ้ง
ทิ่มมา
ผม
ให้
อย่างนี้เอาไวกิ้งมากองท้ายแล้ว
มีโล่นั่งผมมีโล่นั่งแป๊บนึง กำลังเดินมาอยู่
นู่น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 มาบวกกันอยู่นู่น รถมาอยู่ข้างๆมา
เนี่ยคานวะเนี่ย
ที่มัน เหยินมันจะขึ้นรถมาเหยิน
ล้มไอ้เหี้ยกูล้มเลย
แตก
จีบแล้ว
Our team has captured point C.
สวย
เอา
สวยมากไป ฮาวาลังไอ้สัตว์หลบก่อน อุ้ยมา
หมดเลยสัตว์เอ้ย
กลางถอยมาก่อนนะกลางถอยมาก่อนนะถอยมาก่อนนะ
เอาเอา
ก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน เฮ้ยไอ้บีมโล่น้ำดิบีม
นี่ไง
โล่มาไป
ให้ไปทางไหนอะ
ไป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 ไม่รู้ว่ามึงไปไหนมึงก็นำไปดิขวามีม้านะขวามีม้านะ
เออให้มันมา ขึ้นบกไปเอ้ยไม่ใช่มันขึ้นบกขึ้นบกเหี้ยเลยขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นบก
รอก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เพื่อนมารอเข้าทีเดียว
ตั้ง รอ
ตั้งเอาตั้งเอา
โอ้โหเฮียฝั่งนู้นเต็มอัตราเลยวะ
อ๋อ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  อ๋อ together อ๋อ together
อ๋อ together
เฮ้ย
เอาอย่าง
เฮ้ยเชี่ยธนูมันยิงมันอยู่ข้างหลังว่าขึ้นก่อนเว้ย
อุ้ยเฮีย ไปแล้ว
มีทางปืนใหญ่วะ
เฮ้ยมัน slow ตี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  ยึดแล้วเรายึดแล้วเรายึดแล้ว
ตั้งโล่
สวย
โอ้ยมันดัน
อยู่หน้าให้
เหยินเหยินเข้าหลังมาดิเหยิน
ถีบออกไปจากวงให้หน่อยครับ
ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้
หากูหมดแล้ว
ตัวเดียวสวย
ข้างหลังข้างหลัง
To the final flag.
เฮ้ยพวกมึงยึดยึดดิเน้นยึดเน้นยึดเน้นฆ่าฮีโร่ที่มันวิ่งเข้ามา สวย
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไอ้บีมมึงเอายืนไว้ยืนไว้เอานั่นเอาโล่ยืนไว้ ไวกิ้งชาร์จมาซ้ายมือ
ไหนวะ
จบแล้ว
โอ้โห
สวย
โคตรเดือด เกลียดเปียด
อะไรอ่ะกูได้เป็นหน่วยพยาบาลได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ยึดพยาบาลเนี่ยพี่
ต้องหน่วยฆ่าเลยกูอ่ะ กูเพิ่งเอาทหารสามดาวมาเล่นสองเนี่ย ไอ้เหี้ยฆ่าไป50ตัวเหี้ยทหารสี่ดาวกูยังไม่ออกเลยนะ ตาทีเนี่ย ไอ้ดอนกาลาวิต้านี่แม่งเก่งนะมึงไอ้สัตว์
ปาเลโม่เหรอ
ไอ้เออ ไอ้เหี้ยกูเอามาสองตาฆ่าไปบานเลย เล่นง่ายเลย
โดกาลาวิโต
ม้าแพทนี้ ในกลุ่มแม่งมีแต่คนบ่นไอ้เหี้ย
เล่นไม่ได้เลย
เล่นไม่ได้เลยมันในนี่เว้ย ที่มันโดนรถม้าตายอ่ะเพราะมันไม่กระเด็นเว้ย ม้าในเกมเนี่ยมันไม่กระเด็นมันไม่สามารถกระเด็นได้พอมันไม่กระเด็นปุ๊บมันโดน damage รัวๆเว้ย
อืม
เออปกติถ้ามึงกระเด็นไปแล้วมึงไม่โดนรถม้าชนมันก็จะไม่โดน damage ใช่ไหม
อืม
แต่เนี่ยพอมันไม่กระเด็นปุ๊บมันโดนแบบ รวดเดียวเลย มันเลย
หายไปเลย
ยกตายเออตายเลย
หายไปเลย
กลายเป็น Happy Meal ไปเลย
โกโก้คันนะเดี๋ยวเละเทะไปหมด
มัน มันต้องแก้อะถ้ามันโดนม้ามันโดน damage แบบอย่างเงี้ยมัน ยังไงมันผ่านทีเดียวมันตายอยู่แล้ว ไม่ว่าเลือดมึงจะเยอะแค่ไหนม้าอะไรก็แล้วแต่ตายเฉี่ยวก็ตาย เพราะมันโดนแล้วมันไม่กระเด็นไง
อืม
รถม้าเขาเล่นสายไหนกันวะบนหรือล่างวะไอ้เหี้ย
When Lord Wei commands armies and General Ruan storms citadels, wouldst thou be named beside them?
ไม่รู้เลย
กูเล่น12เนี่ย เหลือ18เลเวล
นิดเดียวพี่ครึ่งทางแล้ว
<laughs> ไม่เล่นละไม่ค่อยชอบ
อะไรวะ
รถม้ากู
อ๋อ
กันหรือบุกอะโอ้โหแต่นี้ถ้ากันนะกูโคตรชอบเลย บุกไม่ชอบเลย
<laughs> บุกยาก หรือว่าไปบีสามคน
บุกมันต้อง ตั้งปืนเลยอะต้อง
百步穿杨，雕虫小技而已。
ถ้าจะบุกอะ ว่าอะไรดีวะ
Burn them！爪子？我们亳州老乡，一个二个都雄赳赳。
เย็นเสาร์นี้เล่นบาสปะเนี่ย
ไปดิ
เมื่อวานตื่นไปวิ่งมาไอ้สัตว์ขาเปียกเลยแม่ หัวร้อนเลยเกือบตะเกือบช็อก
ตกท่อพี่
อากาศมันร้อนเลยเหี้ยไปวิ่งมา
เอา ขาเปียก
มันร้อนตอนนี้มันร้อนเฉยเลย
อืม
มันอ้าวมาสักพักหลายวันแล้ว
ร้อนแม่ง อืม ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูส่งรองเท้าให้มึงดูไอ้สัตว์คู่หนึ่ง2,800 2,000กว่าบาทโคตรสวย
นะ
The right siege tower is preparing to advance.
เออ สวยมากไอ้เหี้ยกูจะใจอ่อน แล้วเนี่ย
Left siege tower is preparing to advance.
Get into position!
The middle siege tower is preparing to advance.
Form up!
ยิงปืนมาก่อนนะ
ของอะไรอะพี่ท็อป
ไนกี้
จอแดนเห รอ
The right siege tower is advancing.
ไม่ใช่จอแดนเป็นอะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
The middle siege tower is advancing. Left siege tower is advancing.
จามอแรนจามอแรนจาสอง สีแดงโห โคตรหล่อ
แต่วิ่งแล้วหอบเหมือนเดิม
<laughs> เล่นได้แป๊บเดียว
เออเดียวไอ้สัตว์
จะเป็นลม จะเป็นลม
เหี้ยใช้เวลาเรื่องเท้านานกว่าใช้เวลาเล่นบาสไอ้
ไอ
สัตว์
The right siege tower is advancing.
ไออาจารย์นั่นคงเซ็งอ่ะเพื่อไอ้กุ๊กอ่ะ
ไอ้สัตว์เขาวงนักกีฬาไอ้เหี้ย
เอาเหรอเขาเป็นนักกีฬาเหรอ
เว้ย
เออแล้วพวกกูไปเล่นเนี่ยเล่นแป๊บเดียวแล้วแบบพวกกูนั่งแล้วอะกูก็ไม่เอาแล้วอะ
เขาไม่รู้จักขี้เหล้าเหรอ
ไอ้สัตว์ แล้วเขาเออแล้วเขาอุตส่าห์แบบมาเล่นอ่ะมาแบบไอ้กูคงไปชวนมันอ่ะ
เต็มที่ใช่ไหมเต็มที่เต็มที่
เออมาเต็มที่มาอะไรเงี้ยไอ้ยี่นี่เล่นเกมหนึ่งพักประมาณ20 นาทีไอ้สัตว์
ไม่ไหวเหนื่อย
<laughs> เออไม่เหนื่อย
ไม่ไหวเว้ยเหนื่อยแก่แล้ว
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เว้ยและไอ้เด็ก
เอ้าเพื่อนยึดบี
ไอ้เด็กคนนั้นน่ะที่มากันกูอะไอ้สัตว์ไอ้กุ๊กบอกเลยนะอ๋อน้องเขาเป็นตัวป้องกัน
เออ
ไอ้สัตว์มันดัน้กูขี้แตกเลยไอ้เหี้ย
โอ
ใช่เหรอ
เอ
<laughs> การเล่นตาเรียนขี้แตกไอ้สัตว์เข้าห้องน้ำอ่ะ
อขี้
ขี้แตก
<laughs> ตัวมันโคตรใหญ่อะไอ้เหี้ยให้กูไปเล่นกับมันโอ้โห
ไอ้สัตว์ แม่งดันพุงกูอะแล้วกูเพิ่งแดกข้าวเหนียวเนื้อมา
ไม่ใช่ กู มึง
แดกข้าวเหนียวเนื้อ
มึงลองคิดดูดิถ้าสมมติ ถ้าเกิดว่า
The middle right siege tower
ไอ้
ถ้าเกิดว่า
กูบอกแบบ
the walls.
กูร้องขอชีวิตอะตอนกูเล่นอะกูจำได้เลยอะบอกน้องไอ้สัตว์ปล่อยกูเฮ้อะไอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เหี้ยบอก น้องปล่อยพี่เฮ้อะพี่กระจอกแม่งประกบกูแบบไม่ให้กูขยับไปไหนเลยอะ
ไอ้เหี้ย กาดเหรอเป็นกาดนะเออ
เซนเตอร์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเตอร์ไอ้สัส
มันดันพุงกูอยู่นั่นแหละบอกพอแล้วพี่จะอ้วกแล้ว ไม่ฟังเลยไอ้สัตว์
บอก ไม่รู้จักนักรบมิชลินเหรอ
เหยียดมาเร็วเร็วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยได้เปรียบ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 
ไม่รู้จักนักรบมิชลินเหรอ อะไรของพวกมึงอะไรอ่ะหนีหนีไปแล้วเฮ้ยมันไม่กันว่ะอุ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่ฟังกูเลยอะ
มันกันแล้ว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  มันมาแล้ว
ให้มันมาให้มันมา
โอ้ยปลาหอกริมปลาหอกโคตรโง่
อุ้ยเรียบร้อยโดนเพื่อนยัดเข้าไปดิ ช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ยึดก่อนผมไม่ได้แต้ม
ตาย
ไว้
สัตว์เอาเลยสัตว์
ดัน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 
Captured point A.
ดันแล้ว
โอ้โหเกือบตาย
มันใช่ไหม
โอ้นี่แหละ
<laughs> อุ้ย ต้องได้เนี่ยได้เนี่ยลุ้นเข้ามานี้ต้องได้แล้ว แทงมัน
ตายหมดตายหมด
เฮ้ยเข้าบ้านเลยนะเว้ย
โดนสโลว์ว่ะ
เข้าบ้านเลยนะเว้ยเพื่อนตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
แม่พยาบาลใช่ไหม
เอา
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย
ไม่เอาไปบ้านเหรอ
เติมเลือดแป๊บไอ้สัตว์
We captured a point.
เพื่อนเข้าไปแล้ว
ไหลเลย
เข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
เพื่อนเข้าบ้านไปแล้ว
ไหลเลย
เออบ้านเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
แล้วเพื่อนก็เลี้ยวออกไปแล้ว ออกเต็มเลยไอ้สัตว์
เข้ามาเลยเข้า
อุ้ยเฮีย
มาเลยมาดิเข้ามาเลย ปืนมันตั้ง
พลัง
ไอ้รอนริปเปอร์ไอ้
อันนี้มันไอรอน
โอ้ย
สัตว์นึกว่า
ริปเปอร์นี่
เฮียไอ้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 รอนอะไรไอ้รอนไหนเนี่ย
ปืนนึกว่าปืนไอ้เหี้ยกูนึกว่าปืนไอ้สัตว์ เว้ยตายแม่
ปืนอะไรของพี่วะ
อู้กูนึกว่าปืนไอ้เหี้ยใส่ชุดอย่างงี้กูคิดว่าปืน
แล้ว
ไอ้เหี้ยมันหลอกอ่ะ
เสียทหารเลย
โอ้โหกระจายเลยเหี้ยโดนไอรอนตบ
ตายเลย
We captured a point.
ไปเพื่อนในบี
อุ้ยทหารกูหายไปเลยสัสโอ้โหโดนม้าอีกไอ้เหี้ย
หายนานแล้ว
Point B.
หนีกันละ
ปืนไฟมันด้วย
เละเลย
หมดเกลี้ยง
เหลือ5 ตัว
แล้วเพื่อนก็วิ่งออกหนีกูอย่างไวเลยไอ้สัตว์
แต่ใครจะไปรู้อ่ะเย็ดแม่กูคิดว่าปืนเย็ดแม่ใส่ชุดเหมือนไอ้เอาไอ้ ฮาวาลังไงคิดว่าแบบเอาแล้วจิตเงียบแล้ว
เออกูนึกว่าฮาวาลังไอ้เจ็ดแม่พนึงฮาวาลังถือบอง
ตัด <laughs>
ไอ้สัตว์
แม่งเอา
โอ้
skin มาหลอก
ของเบลเลอร์เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูได้กูว่ากูก็พูดเลยฮาวาเอ้ยเหี้ยกระบอง
ปืนโอ้โหแม่งควงมาเลย <laughs> ควง
ไม่ตอนมันกดสองมึงอย่าไป skill ใส่มัน skill อะไรเขาไม่โดนให้รอสักแป๊บนึงให้มัน หายก่อนนะแล้วค่อยซัด skill ใส่มัน
เหมือนมันเปิด God Mode อะตอนมันกดสองอะ เอาไง ปืนมา
ไปเข้าข้างหลังดีกว่า
หากูเข็นรถอยู่นะรอแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท็อปมาช่วยหน่อย
มาไง
ข้างนอก
สวยมาแตกแล้ว
โดนกูโดนกู แตก
ตาย สวย อีกสักสองคันมากำลังสวย
ไปเอาพยาบาลข้างหลังมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันดันออกมากั้ง
เห็นละ
มาไถหน่อยดิ
ใช่
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
ให้มันกลับไปได้สักตัวเดียวนะ
อีนี่ตายดิอีนี่
อีนี่วอนวะอีนี่มันวอนวะ
ตายปะตายปะ
อีนี่มันวอนวะ
ตายดิ
ตายปะ
ตาย
สวย
เข้าปะล่ะ
ไม่มีโล่อะต้องเอาโล่นำอ่ะให้โล่นำอ่ะโล่ไม่มีเดี๋ยวรอโล่มาก่อน
แตด
อ๋อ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  together all together all together
กดให้พูดวะ
ตัวทีปะ
ตัวหนอนกดตัวหนอน เดี๋ยวเพื่อนเข้าแล้วเดี๋ยวมาเร็วมาเร็วเพื่อนเข้าแล้วมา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 
ลงมาช่วย
ถ่ายให้นี่มันหน่อยนะถ่ายให้ไอ้นี่มันหน่อยนะ
เออ กูรอจังหวะอยู่ เข้าไหนเข้าขวาเปล่า
รู้ว่า ถ่ายให้ไอ้
เพื่อนไปไหนเนี่ย
มีจีตรงไหนได้มั่งเนี่ย
ดีได้ป่าวะ
เฮ้ยรถม้ามา
ทีตรงธงได้
รถม้าเพื่อนไม่ใช่เหรอ
กูดันตรงกลางเลยนะกูดันกลางเลยท็อป
มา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 
พี่ข้าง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 รถม้าข้าง
โอ้โห ดันไปแล้ว แต่เสือก
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ โดนปืนไฟโอ้
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วตายเลยตายดีกว่า
ไอสัตว์
ไวกิ้งมันกด skill ไม่ล้ม
ไอ้เหี้ย อุ้ยหูระเบิด
กูตายอีกแล้วไอ้แม่
ฆ่าไปทั้งตัวเสียไปหนึ่งกองแล้วเพื่อนไปไหนหมดวะ
พี่มันโดนดักเนี่ยผม
เฮ้ยปืนไฟมึงต้องฆ่าปืนไฟมันนั่นน่ะตรงนั้นน่ะไม่ปืนไฟมันไม่ตายเราแพ้นั่นน่ะ
เหี้ยเอ้ย ปืนไฟมันอยู่ไหนวะ
สองตัวนะวิ่งกลับไปแล้วเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่งไปละวิ่งไปดู
เหี้ยเลือดหมดโอ้ตาย
อืม
ตายเลยครับ
ของร้ายละอันนี้
พี่น้องครับ
ผิดหวังมาก
ใจเย็นใจเย็นทหารเราเยอะกว่า
อุ้ยทหารเราเยอะกว่าเกือบไอ้นี่เลยนะ
ใจเย็นนวดนวดไปก่อนนวดไปก่อนนวดไปก่อน
300นะ300-400นะทหารเราเยอะกว่า
กูต้องประหยัดแล้ว ของ สองกองได้มาสี่ตัวเฮียเฉลี่ยกองสองตัว
<laughs> กูได้14ตัวไอ้เหี้ยพอมึงอะ
เดี๋ยวผมเอาโล่ไปผมเอาโล่ไป ผมเอาโล่นั่งไป
โอ้ยไม่เป็นแนวหน้าแล้วไอ้เหี้ยเป็นแนวหลังก่อนกูหอกขายเอง
ผมเอาโล่ไปผมเอาโล่ไปเดี๋ยวดันให้
เมื่อกี้ไถไปเฮียไวกิ้งไม่ล้มสักตัว
<laughs> จริงปะเนี่ย
มันกด skill ไม่ล้ม
ไอ้เหี้ย
เออมันกด skill ไม่ล้มได้ถาเป็น
ไอ้เหี้ย้ได้เห
ไม่
ไวกิ้งจริง
รอเฮ้ยเฮ้ยรถม้า เฮ้ยรถม้าล่วง
มันมี skill ไอ้นี่ไม่ใช่หรอไอ้กั้ง skill อมตะมันอะ skill ของไอ้เนี่ย
นี่อะไรสัตว์ เอาไปไหนแล้ววะ
ใช่ skill บัตร skill กดสี่
ตายรถม้าแตกคันนึง
เออ skill กับ skill ของ rune ใช่ไหม
รูน
เออไอ้เหี้ยโคตรโกง
ไม่มีประเด็นอ่ะ
โอ้พี่
2.5วิไอ้สัตว์อมตะ
เราไหวใช่ไหม
อืม
มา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 
เอายัง
มาเหี้ยเพื่อนไม่มาเลยกระดอทอก มึงแนวหน้าไอ้สัตว์
ผมขยับแล้วนะผมขยับแล้วนะ
กูจีอะไรของกูวะ กูจีไปไหนวะน่ะ
พี่ผมอุ้ย นั่งไว้ก่อน
สวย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 
ผมนั่งไว้ก่อนผมนั่งเข้ามุมไปก่อน อุ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
เพื่อนตุยหลังแล้ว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 แบบ
ใส่แม่งแล้ว ตายตายหมดตายหมดตายหมด
ผมขยับผมขยับ โดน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 เจ็บรถม้าตก
ล่วง
ล่วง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 
จ้วงเลยจ้วงเลย แตก อะไรของมึง
บีนั่งเฉยๆดิ
นี่ไงนั่งอยู่ผมดันเข้ามาข้างหน้าก่อน
โอ้เย็ดเข้
โอ้โหเทียบตัวอะไรเนี่ย
เย็ดเข
โอ้ยหอก
ปั่น้
ไอ้หอกนี่มันยังแรงอยู่อีกเหรอวะโอ้โหกูตายผมตายผมตาย เฮียหอกแม่งแรงสัตว์
โอ้ยรอริปเปอร์อีกแล้วไอ้สัตว์ กั้งไอ้รอริปเปอร์อีกแล้วเพื่อน
หมดแล้วเพื่อนเอ้ย
หมดเลยแต่คุ้มอยู่ กวาดมาเยอะ
แก็บเป็นแล้วภาวนา
โอ้ยมันเอารถม้ามันเอารถม้าอุ้ยตายเลยเฮียโดนปลาหอก
เดี๋ยวถอยก่อน
อุ้ยรถม้าโดนปลาหอกร่วงเลยเหรอแตกเลย
เดี๋ยวเอา
ไอ้หน้าหีนี่เขาคุยเลยเนี่ย
ตาย
สวย
โอ้แต่ข้างหลังมาครับเลย
โอ้ยถอยถอยถอย เดี๋ยวช่วยเพื่อนหน่อย
กำลังไปเติมเลือดอยู่
ไม่มีโล่แล้วนะจ๊ะ
ล้ม
โอ้โหกูตายเฮีย เฮ้ยจีเข้าไปตรงรูดิใครว่างจีเข้าไปตรงรูมาหน่อยนะ
จีไปแล้วจีไปแล้ว
ผมมีจี
มาแค่ไวกิ้งเอ้ยไม่ใช่สปาร์ต้า
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
เอามีคนถีบด้วย
สวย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  เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วสปาร์ต้ามาแล้วอ๋อไม่ใช่สปาร์ต้าไอ้เหี้ยเพียงหอกไอ้สัตว์
ทำไมเพื่อนใส่ชุดสปาร์ต้ามาหลอกเหรอ
อืม สัตว์
เออข้างหลังตัวเหี้ยมา
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเว้ยช่วยเพื่อนหน่อย
เออกูตายเลย
โอ้ดันจะเข้าอยู่แล้ว
หมดแล้ว
เจ็ดเป็ดเพื่อนหนีหมดแล้วเฮีย กู
เหลือโล่นั่งกองเดียวนะ เวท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 
ตายแล้วมั้งเนี่ยตายแล้วมั้ง
โอ้ยเพื่อนมาช่วยสัตว์
ไอ้ดอกนี่เขาไปอยู่ในข้างนอกกำแพงเนี่ย
อ๋อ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  อ๋อ together อ๋อ together
ตายซะ เฮ้ยมันออกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะเนี่ย
สวยสวยสวยเอามัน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 
ออกมาอย่างนี้เรียบร้อยนะ ออกมาอย่างนี้เอ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตาย ออกมาอย่างนี้เรียบร้อยนะหน
มามามา
ู
อ๋อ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  wait a minute wait a minute wait a minute
รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆ
เร็ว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 
กูว่าแล้ว
<laughs> แม่งเอ้ยมันเสียงในหัวแพ้เสียงในหัว
go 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 go
โอ้ยนิดรอหน่อยรอหน่อยเหี้ยกู เหมือนกูเลยสัตว์เอ้
ไอ้เหี้ย แพ้เสียงในหัวไอ้สัส
ย
เฮ้ยจีไปดิ
จีไปแล้วใครพี่จีเข้าหน่อย โดนอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
โอ้
ล้มล้ม
ตูดเรื่องโคตรแรงเลย
อะไรอ่ะ
ตาย
หลัง อีเนี่ยระวังอีเนี่ย
ที่ไหน
เออเพื่อน
เฮ้ยไอ้มึงถีบมาหน่อยดิ
ถีบแล้ว
<laughs> ใจเย็น
เอามึงอยู่ไหนเนี่ยคนละที่กันเหรอ
คนละที่ดิเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยตาย
รถมาไม่เห็นเหรอ
กูช่วยเพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเหี้ยมันโดนโอโรจิ
โอ้ มึงไม่เอารถมามากั้ง
ไม่เห็น
ล้มล่วง
ขันเบลเลอร์บาล่าเพื่อนไปเร็ว
หันหน้าทางนู้น
<laughs> ล่วงล่วงล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้วกระยำอยู่
เอาอีจัดนี่ขึ้นได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมาอุดรูหน่อยมาอุดรูหน่อยมาอุดรูหน่อย
ถีบจะถีบไม่ได้สัตว์ถีบขาขึ้นตะคิวได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนทุบอีกแล้ว
เฮ้ยเอาหน่อยบีม
โอ้ยโอ้โหทำไมโอ้ตายเฮีย
โอ้โห อะไรวะ
ร้อย
โอ้ย พี่ อีห่านี่
โอ้ตายเลยอะ กำลังกระโดดสับเลยเมื่อกี้
พังไหม โอ้ยสัตว์
อ๋อมันเอาธนูมายิงธนูอีกทีนึงข้างบน เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> กูถามได้ไหมเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
เฮ้ยทหารมันหมดแล้วพี่
เออถามหมดแล้วตาย7-8ตัวนู่นน่ะ
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว นอกจากมาวิ่งวนแค่นั้นนะ มาแล้วเว้ย
สัตว์มาเยอะนะเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกู จบตอนนี้กูเลิกก่อนลูกกูไม่ยอมนอนว่ะ
เฮ้ย ทำไมมันเหนียวกันจังเลยวะ
เหี้ยรถมาไม่งเล่นโคตรมันนะไอ้สัตว์
ดูเด็รถม้าเรา
Our team is about to capture the final flag.
หมามัน
หมาเราดิ โอ้แม่งใจแม่งถึงชิบหาย
ตายสี่เอ็ดแม่
นะเว้ยชนะแล้วเว้ย
รอโคตรนาน
Yeah
เหี้ยเกือบโล